สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจิรนันท์แจ้งกลาง ตำแหน่งนักวิชาการตรวจสอบบัญชี สังกัดสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์สระแก้ว จบการศึกษาปริญญาตรี สาขาการบัญชี จากมหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์เริ่มปฏิบัติงานที่สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์สระแก้ว เมื่อวันที่ ห้า มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รวมระยะเวลาปฏิบัติงาน สี่ ปี สิบ เดือน ประพฤติตนเป็นคนดี มีวินัย ประหยัดและอดออม ปฏิบัติตนตามกฎระเบียบ เคารพกฎหมาย พึ่งพาตนเอง มีความอดทน ปฏิบัติงานเต็มความสามารถ มีความรับผิดชอบในงานที่ตนเองได้รับมอบหมาย ขยันหมั่นเพียร ช่วยเหลือผู้อื่น ไม่เบียดเบียนผู้อื่น มีความจงรักภักดี เทิดทูนในสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยจะเข้าร่วมพิธีในโอกาสสำคัญอย่างสม่ำเสมอ มีความรับผิดชอบต่อครอบครัว ครอบครัวมีอาชีพเกษตร ทำไร่ทำนาปลูกผักซึ่งพ่อแม่ส่งเรียนจนจบปวส เมื่อจบปวส ได้กู้กองทุนกยศ เพื่อใช้ในการเรียนจนจบปริญญาตรี เมื่อเรียนจบได้งานทำ มีเงินเดือนก็ได้ช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัว ช่วยเหลือผู้อื่นตามกำลังและความสามารถ รับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน ถ้าเกิดปัญหาก็จะสอบถามผู้บังคับบัญชาหรือเพื่อนร่วมงาน เพื่อนำมาปรับใช้กับการทำงาน ให้สำเร็จตามที่ได้รับมอบหมาย มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน และผู้ที่มาติดต่องาน โดยไม่เลือกปฏิบัติ มีความเต็มใจในการให้บริการ ให้ความเคารพผู้บังคับบัญชา และผู้ที่อาวุโสกว่า ทำงานด้วยความตั้งใจ รับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมายให้เสร็จตามระยะเวลา ทำงานอย่างเต็มความสามารถ มีการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง เพื่อให้มีความรู้นำข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น มาปรับปรุงแก้ไขแล้วก็พัฒนาการทำงานให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น อุทิศเวลาให้แก่ราชการหรืองานที่รับผิดชอบ โดยคำนึงถึงประโยชน์ของส่วนรวมเป็นหลัก ให้ความร่วมมือช่วยเหลือประสานงาน และให้คำปรึกษาเพื่อนร่วมงาน และเจ้าหน้าที่สหกรณ์ทั้งในเวลาและนอกเวลาราชการ ปฏิบัติงานสอบบัญชีในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ช่วยผู้สอบบัญชีสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรจำนวน ยี่สิบสี่ แห่ง เป็นสหกรณ์ที่มีระดับความยากมากจำนวน ห้า แห่ง ระดับความยากปานกลางจำนวน สิบสาม แห่ง ช่วยสอนบัญชีครัวเรือนและก็บัญชีต้นทุนอาชีพแก่เกษตรกรกลุ่มเป้าหมายและประชาชนที่สนใจ งานสำนักงานที่รับผิดชอบคือเบิกเงินงบประมาณในระบบ New จี เอฟ เอ็ม เอส ไทย และจัดทำทะเบียนคุมการเบิกเงินของสำนักงาน คติพจน์ที่ยึดถือในการปฏิบัติงาน ทำงานด้วยความซื่อสัตย์และขยันหมั่นเพียร